ซาลาเปาใส้ทะลัก จีบก็หมูเน้นๆ นะครับผม โคตรแซ่บ สวัสดีครับผม จอนนี่ ชาแนล วันนี้พาทุกคนมาดูร้านซาลาเปารถเข็นนะครับผม อยู่ที่ตลาดเช้า ตลาดสดบุรีรัมย์นะครับผม ตลาดเช้ามืดนะครับผม นี่นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผม นี่นะครับผม ตลาดเช้าบุรีรัมย์นะครับผม ซาลาเปาร้านนี้ทีเด็ดนะครับผม ซาลาเปาใส้ทะลักครับผม นี่ครับผม สั่งแม่ค้าเต็มถุงพร้อมด้วยขนมจีบครับผม ร้านนี้มีขนมจีบซาลาเปานะครับผม รสชาติอร่อยครับผม ผมกินมาแล้วครับ ติดใจร้านนี้นะครับผม มาเลยพี่น้อง กินซาลาเปาด้วยกันเลย ซาลาเปาใส้ทะลัก หมูเน้นๆ เลยครับผม เจ้านี้ผมบอกว่าสุดยอดเลยครับ รสชาติอร่อยครับ ซาลาเปา เป็นหมูสับกับปูอัดครับผม ปูอัด แซ่บๆ ไงพี่น้อง มาชิมขนมจีบนะครับผม นี่นะครับผม ขนมจีบก็หมูเน้นๆ นะครับผม รสชาติอร่อยครับผม ตัวนี้พันสาหร่าย หมูเด้ง ตัวนี้ครับ เกี๊ยวเป็นสีเขียวครับ อร่อยมากครับเจ้านี้ โคตรแซ่บ